ยินดีต้อนรับสู่ MotorMuse พื้นที่ที่ความหลงใหลในรถยนต์มาพร้อมกับเรื่องราว และที่ซึ่งทุกรายละเอียดของโลกยานยนต์ถูกถ่ายทอดอย่างลึกซึ้งถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกฝากกดติดตาม เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ ล่าสุดนี้ไม่ใช่แค่ เอส ยู วี ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความทนทานพละกำลัง และความอเนกประสงค์ที่สร้างชื่อเสียงมาแล้ว ทั่วทั้งเอเชียและตลาดโลก และในโฉมปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Toyota ได้ยกระดับ Fortuner ไปอีกขั้นผสมผสานความแข็งแกร่ง เข้ากับความหรูหราที่ทันสมัย Fortuner ขึ้นชื่อมาโดยตลอดว่าเป็นรถที่พร้อมลุยทั้งบนถนนในเมือง และเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงรักษาจุดแข็งนี้ไว้แต่เพิ่มเติม ด้วยความเฉียบคม และความพรีเมียมยิ่งขึ้นมองเพียงแวบแรกก็บอกได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่น ด้านหน้าออกแบบใหม่หมดมาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ทรงพลังและสง่างาม เส้นสายด้านข้างคมชัดบ่งบอกถึงความแข็งแรงล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์บึกบึน ส่วนด้านท้าย ก็มีไฟท้ายดีไซน์เรียวยาว และกันชนที่ปรับโฉมใหม่ ทำให้ดูสดใหม่ แต่ยังคงเอกลักษณ์แบบ Fortuner ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารจะเห็นได้ว่า โตโยต้าตั้งใจยกระดับประสบการณ์ของผู้โดยสาร ให้เหนือกว่าเดิม Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมวัสดุภายในที่นุ่มขึ้นเบาะหนังคุณภาพสูง และไฟ Ambient Lighting ที่เพิ่มความหรูหราแผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง เจ บี แอล ระดับพรีเมียม สำหรับคนรักเสียงเพลงด้านหน้าคนขับก็ได้จอดิจิทัลคลัสเตอร์แบบใหม่ ที่แสดงข้อมูลครบถ้วน และคมชัด Toyota ยังเพิ่มพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี สี่ แท่นชาร์จไร้สาย และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแอร์บกสองหรือสามโซนขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ในส่วนของความสบาย Fortuner ยังคงตอบโจทย์ครอบครัว ด้วยเบาะสามแถวแถวที่สอง นั่งสบายขึ้นมีพื้นที่วางขามากกว่าเดิม ส่วนแถวที่สามก็ถูกปรับปรุงให้รองรับผู้โดยสารได้ดีขึ้นแม้จะเหมาะกับเด็ก หรือการเดินทางระยะสั้นเบาะออกแบบ ให้รองรับการเดินทางไกลอย่างแท้จริง พร้อมการ support หลังที่ดี ด้านสมรรถนะโตโยต้ายังคงวางเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ และทรงพลัง Fortuner สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สอง แปด ลิตรที่ถูกปรับจูนใหม่เพื่อประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยมลพิษแต่ยังคงให้กำลังราว สองร้อย แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสำหรับการลากจูง และการขับขี่ออฟโรดที่ง่ายดายบางตลาดยังคงมีตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร หรือใหญ่กว่าขึ้นอยู่กับภูมิภาค สิ่งที่น่าจับตามองคือการก้าวเข้าสู่ยุคไฟฟ้ามีข่าวลือว่า Toyota อาจเปิดตัวรุ่น Mild Hybrid ที่ใช้เครื่องดีเซลผสานระบบไฟฟ้าเพื่อความประหยัด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแม้ยังไม่แน่ชัดว่าจะมีรุ่นไฮบริดเต็มรูปแบบแต่ Toyota ก็ชัดเจนว่าพร้อมพัฒนา Fortuner ให้ตอบโจทย์อนาคตเกียร์ยังคงมีทั้งธรรมดาและอัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Paddle Shift เพิ่มความสนุกในการขับ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น ทั้งในเมือง และบนทางขรุขระ Fortuner ยังคง ใช้โครงสร้างแบบ Body on Frame ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง และทนทานแต่ครั้งนี้ให้ความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งกับความสบายมากกว่าเดิมรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมีโหมด Terrain Response หลายแบบทั้งโคลนทรายหินและหิมะ พร้อมระบบ Hill Descent Control และ Diff Lock กลางที่ช่วยให้ลุยได้ทุกสภาพเส้นทาง เรื่องความปลอดภัย Toyota ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Fortuner สองพันยี่สิบห้า มา พร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูง ทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดบอดกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบป้องกันการชน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน ฟีเจอร์การเชื่อมต่อก็ทันสมัยขึ้น Fortuner ใหม่ มีระบบ Connected Car ที่ให้เจ้าของควบคุมรถผ่านสมาร์ทโฟน ได้ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทรถเปิดแอร์เช็คตำแหน่งหรือตั้งการแจ้งเตือนบำรุงรักษาถือว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้ายุคใหม่คาดหวัง เมื่ออยู่หลังพวงมาลัย Fortuner ให้ความรู้สึกทรงพลังแต่มั่นคงควบคุมง่าย ในเมืองขับสนุกบนทางไกล และพร้อมลุยออฟโรดได้เต็มที่การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีขึ้นทำให้ผู้โดยสารสัมผัสถึงความเงียบ และความสบายในทุกการเดินทาง เรื่องราคาแม้โตโยต้ายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะสูงกว่ารุ่นปัจจุบันเล็กน้อยตามฟีเจอร์ และเทคโนโลยีใหม่ อย่างไรก็ตาม โตโยต้าก็ยังคงเน้นความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport และ Isuzu MU-X Fortuner ยังคงสร้างความแตกต่างได้ชัดเจน ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานการบริการหลังการขายที่ดี และมูลค่าขายต่อที่สูงโฉม สองพันยี่สิบห้า นี้ จึงเป็นการยกระดับทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะ และความพรีเมียม สรุปแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถ เอส ยู วี แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอเนกประสงค์ความแข็งแรง และความหรูหราสมัยใหม่ เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองการเดินทางกับครอบครัว และการผจญภัย นอกถนนโตโยต้าสามารถผสมผสานความดั้งเดิมกับนวัตกรรมใหม่ได้อย่างลงตัว แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้คุณชอบดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยี ล้ำสมัย หรือการมาของระบบไฮบริดมากที่สุดคอมเมนต์บอกเราได้เลยครับ นี่คือ Motor Muse ช่องที่จะพาคุณเข้าใกล้โลกของรถยนต์มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากเราเจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอให้ทุกการเดินทางปลอดภัย และขับขี่ด้วยความหลงใหลในยานยนต์เสมอ